Ten seconds remaining. Zenith's turn to pick.
Alchemist.
สวัสดีครับแฟนๆ ที จี พี แอล ทุกท่านครับ
Dire team pick.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด AMD Premier League ครับซีซั่นสองนะ รอบนี้เป็นรอบ Main Event แล้วครับ MiTH.Trust ครับหนึ่งเดียวของไทยที่เหลืออยู่ในรายการนี้ครับ จะเจอกับ Zenith ฮะ ทีมสุดยอดทีมจากสิงคโปร์ครับ MiTH.Trust จากทีมไทย ดูว่าจะคว่ำ Zenith ได้ไหมฮะ เจอ Zenith มาเนี่ยเหมือนเป็นตอครับ
Ten seconds remaining.
เป็นตอที่ MiTH.Trust เนี่ยก้าวข้ามลำบากเหลือเกินฮะ เอ็ม ยู เอฟ ซี กับออนเลสเนี่ยตบมาหมดฮะ
Five seconds remaining.
แต่ Zenith เป็นอะไรที่ยากสำหรับ MiTH.Trust มากๆครับ ต้องดูว่าเกมนี้ครับ
Reserve time.
MiTH.Trust จะมีเซอร์ไพรส์อะไรฮะ นะอยู่กับผม เอ็ม เอ็ม ในการเป็น Entertainer ในเกมนี้ครับผม ขออนุญาตไปโพสต์โปรโมทอย่างไวนะ ตัวเองก็อยากดูด้วยนะ ก็สำหรับ รายการ ดี เค เอส Dota ทู Tournament นะ MiTH.Trust ก็ผ่านเข้าไปสู่รอบ สุดท้ายรอบ Main Event เรียบร้อยแล้วครับ ทีมใหญ่มากันครบ มีที่อกหักเนี่ยก็มีอเวกแค่ทีมเดียวนะฮะ มันเจ็บช้ำน้ำใจ <laughs> เออ โอเคฮะ เดี๋ยวรีบโพสต์โปรโมทก่อน จะได้มาดูเขา draft กันนะ
Weaver.
Dire team pick.
เสร็จ อ่า เอ เอ็ม ดี
Ten seconds remaining. Zenith's turn to pick.
Ten.
Zenith's turn to ban. Ten seconds remaining. Five seconds remaining. Dire team ban.
Ten seconds remaining. Zenith's turn to ban.
แชร์ไปบนแฟนเพจ ที จี พี แอล เรียบร้อยแล้วครับ แมตช์นี้ฮะ ถ้าไลค์ต่ำกว่าร้อยไลค์เนี่ยไม่เปิดโหวตดีไหม
Ten seconds remaining.
ช่วยกันแชร์ด้วยครับ MiTH.Trust ลงสนามครับ เจอสุดยอดทีม
Dire team ban.
ของโลกนะจะบอกว่าของเอเชียเลยดีกว่า สุดยอดทีมของโลกครับ อย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กฮะ
Dire team pick.
เซนิตเฉยๆนะ ก็ต้องขอบคุณ AMD Premier League ครับ แล้วก็ Dota Talk ฮะ ที่คอย coverage การแข่งขัน AMD Premier League เป็นสปอนเซอร์รายการนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับนะนึกถึง Dota เนี่ยต้องนึกถึง ที จี พี แอล ก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม Dota เนี่ยก็เล่นกับ ที จี พี แอล ครับ เวลาเราจะฟังภาคดูเกมการแข่งขันก็ดูจาก ที จี พีแอล
Ten seconds, ten seconds remaining.
ภาคสดโดย ที จีพี แอล ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะซื้อ Steam Wallet สำหรับเติมเงิน Dota ทู ครับ
Five seconds remaining.
ได้โปรดฮะ ซื้อจาก ที จี พี แอล Shop ครับ คลิกเข้าไปที่ Facebook ของ
Lina.
ที จี พี แอล ครับ แล้วก็เลือก ที จี พี แอล Shop ครับ มีขายทุกราคา
Zenith's turn to pick.
มีบริการทุกราคาครับผมนะอืมแล้วตอนนี้ฮะสองทีมก็draft ฮีโร่กันมาแล้วนะ ทางด้านของเซนิตเนี่ยหยิบอัลเคมิสมาก่อนครับ หยิบอัลเคมิสมาเป็น choice แรกฮะ first pick เลยทีเดียว ก็น่าสนใจครับ มีเซนิตเซนิตก็ยังหยิบเชนมาอีกครับ
Ten seconds remaining.
เป็นตัวเฝ้าป่า สวัสดีแฟนๆ ที จี พี แอล ด้วยนะครับ
Five seconds remaining.
ไม่ได้ทักทายนะ ไม่ได้ทักทายไม่ได้อะไรฮะ ก็ รีบลงมาครับ
Reserve time.
ก็ขออภัยด้วย อยากเห็น เอ็ม เอ็ม featuring กับสาวๆ รอก่อนนะครับ
Dire team pick.
ไม่ใช่เกมนี้แน่ๆนะ นอกจากได้เชนมาแล้วยังได้ตัวช่วยอย่างเวนฟูลสปิริตมาด้วยครับ ก็หมายความว่าทาง ด้านเซนิตเนี่ย
Queen of
เน้นเลนสาม
Pain.
ก่อนเลยครับ
Zenith's turn to pick.
นะการเอาเวนฟูลมาเนี่ย พยายามเน้นมากครับในเลนสามมีอาร์เคมิสมีเวนฟูลแล้วก็มีเชนฮะ ส่วนทางด้านของ MiTH.Trust ครับ ได้วีเวอร์ชาโดเดมอนลีน่าครับวีเวอร์เนเวียนวีเวอร์ก็น่าจะมาเฝ้า hard lane ฮะชาโดเดมอนเป็นผู้ช่วยในเลนสามแล้วก็ลีน่าครับ
Ten seconds remaining.
ลีน่าชาโดเดมอนนี่ก็ถือว่าเป็นของคู่กันฮะ combo kill ของเขาเนี่ย ไม่มีซ้ำนะไม่มีทับกันแน่นอนฮะ
Dire team ban.
จัด skill ได้หมดชุดเนี่ยก็ตัวนิ่มๆก็ตายไปตัวหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาแจมนะ แล้วตัวกลางของ MiTH.Trust รู้สึกว่าจะเป็น Queen of Pain ครับแอบบ้าครับ หยิบ Queen of Pain มาหรือเปล่า
Ten seconds remaining.
ก็น่าจะใช่ฮะ ณจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเฝ้า
Five seconds remaining.
hard lane ของ MiTH.Trust เนี่ยจะเป็น Nerubian Weaver นะ
Reserve time.
หรือว่าจะหยิบตัวอื่นมาเฝ้า hard lane ครับ แล้วให้ลาเคลเล่นเป็น Weaver ไปอยู่ในเลนสามกับลีน่า Shadow Demon นะ แต่ที่แน่ ๆ ครับ Zenith หยิบปักมาแล้วครับ เฝ้าตรงกลางฮะ ก็จะเป็น เอ็น ดับเบิลยู พี แหละครับ ยามาเตะฮะ
Dire team pick.
โอ้โห แล้ว Zenith เนี่ย แบนทางด้าน Natural Prophet ครับ มองว่าทัดขาดตัวเฝ้า hard lane แล้วเอาไลท์ซิล เวอร์มาครับ
Zenith's turn to pick.
หลุดมาจนถึงตัวที่ ห้า สุดท้าย MiTH.Trust ก็หยิบมาใช้ครับ อืมหืม draft ได้ดีครับ MiTH.Trust เป็น line-up ที่ MiTH.Trust ถนัดอีก line-up หนึ่งเลยนะ ไม่ต้องมาพลิกแพลงอะไรทั้งสิ้นฮะ ประเด็นคือลาเคลเนี่ย ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นลาเคลเล่นเป็น Lifestealer นะ ลาเคลอาจจะเล่นเป็นวีเวอร์แล้วไปเลนสามครับ
Ten seconds remaining.
อ๋อโอเค คือพูดง่ายๆคือเอาเนเรียนวีเวอร์
Five seconds remaining.
มาเฝ้ามาเฝ้าป่านะ อยู่เลนใกล้แล้วเอา Shadow Demon Life Stealer
Reserve time.
แล้วก็ลีน่าเนี่ยฮะ ไปจัดสามชนเลยนะให้ลาเคลเก็บเงินสบายๆครับ ทางด้านของ Zenith เนี่ย ลักษณะจะขาดตัวฝาดตัวเฝ้าเลนโอ้ hard lane ครับ สุดท้ายหยิบ Bounty Hunter ฮะ มาเฝ้า hard lane เอาผิดตัวอีกนะเป็น Bounty Hunter นะที่มาเฝ้า hard lane ฮะ ก็ลักษณะเหมือนจะเป็นเอาไม่รู้ว่า Zenith จะจัดหลบหรือเปล่าครับ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะเป็น Nerubian Weaver เจอกับ Bounty Hunter ฮะ แล้วก็ตรงกลาง Queen of Pain เจอกับปักครับ เลนสามของ MiTH.Trust เนี่ยจะเป็นลีน่า Shadow Demon แล้วก็ Lifestealer ชนกับเลนสามของ Zenith ฮะที่มี Alchemist Chen แล้วก็ Vengeful ฮะเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็แวะไปเปิดโหวตกันเลยฮะแหมแฟนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันมากมายฮะนะกราบ ขอบพระคุณจริงๆครับ
Prepare for battle.
เปิดแมตช์แรกให้เลยฮะสิบนาทีครับ รักใครชอบชัยเนี่ยก็เชียร์กันได้ฮะ อย่าลืมครับวันนี้เป็นวันที่เอ่อเราเปิดให้ทายผลผิดมากที่สุดนะสำหรับรายการ Dota ทู ครับ ทุกรายการรวมกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในวิสัยที่จะได้รับรางวัลเป็นเมาส์นะซีซีรีส์คาน่าครับ Limited Edition ของ Dota ทู เนี่ย ก็เน้นๆกันหน่อยนะ ทายผิดนะพ่อนะ Silver ก็ทายผิดนะครับ มีเสื้อ Dota ทู Dota ทู ของ d o r a n g e r มาแจกครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แล้วมิทัศน์จัดสามมาชนจริงๆด้วยครับ เป็นสามที่มีวีเวอร์ครับวีเวอร์เป็นลาเคลเอาลาเคลมาเป็นตัวนำแก๊ง เอามาโหดในเลนสามเลยครับ
Thirty seconds to battle.
แล้วเอาทางด้าน ที เอ็น เค เนี่ยที่เล่น Lifestealer ครับ ไปเฝ้าป่าฮะ นี่ฮะ ขึ้นมาอยู่นี่เลยนะ ที เอ็น เค ครับ ถือว่าเป็นเลนสามของ MiTH.Trust ที่น่ากลัวครับ
The battle begins.
Double damage.
สถิติการเจอกันเนี่ย MiTH.Trust เนี่ยจะแพ้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะในการเจอกับ Zenith นะถือว่าเป็นตอจริงๆฮะ ถือว่าเป็นตอจริงๆคุณขวัญเหมียวเนโกะครับนะน้องขวัญฮะ ตอนนี้เป็นการพากย์สดนะแต่มี delay ระหว่างช่องแชทประมาณสองนาที มีการปักรอบครอบรัดกุมมากนะครับสำหรับ MiTH.Trust ตั้งใจจะเอาเลนสามให้อยู่หมัดฮะปัก Observer มาปัก sentry ward พัง creep แถมยังปัก Observer ward ตรงนี้ด้วยครับ พยายามจะกดดัน Alchemist ให้ได้ก็ Zenith ก็จัดชนเต็มที่ครับไอซ์ไอซ์ไอจังหวะนี้ Shadow Demon หุบลีน่าหาจังหวะ stun ต่อ ขู่ตลอดฮะ ไม่ให้เก็บเงินเชนได้เซนทอร์มาครับอือหือ creep ป่านี่มันช่างดีจริงๆครับเป็นเซนทอร์สองตัวเลยครับแล้วจังหวะนี้วิ่งมาชนหน้าพอดีทางด้านของเวนฟูด stun ไว้แล้วเซนทอร์จะกระทืบต่อโอ้โหเป็น Alchemist ครับยิง stun มาฮะสุดท้ายเนี่ยเชนฆ่า Shadow Demon ไปได้แล้วก็ Alchemist ฆ่าลีน่าไปได้ครับเงิบครับ วีเวอร์รอดฮะ เนี่ยมาไล่หัก sentry ward อยู่ครับ เนี่ยจะ มาปักไล่
Dire's bottom tower is under attack.
First Blood เป็นของ Zenith และศพที่สองก็ยังเป็นของ Zenith อยู่ฮะก็ถือว่าจังหวะนี้ไอซ์ครับ นะไอซ์ของ Zenith ฮะเวนฟูสปิริตแล้วก็ Alchemist ตามด้วยเชนเนี่ยเอ็กฟรีดอมช่วยกันได้ดีครับ ได้เซนทอร์มาทุกอย่างมันก็เลยง่ายฮะ นะเข้าทางทุกอย่างครับแล้วก็เรียบร้อยฮะ จริงๆต้องบอกว่าเลนสามเนี่ยโหดกว่าเยอะเลยนะครับหูมาจังหวะนี้ลีน่า stun แล้ววีเวอร์ไล่ยิงไล่ยิงยังไม่กดซูกุชิไล่นะฮะยังไม่กดซูกุชิไล่ครับ แค่ขู่เฉยๆฮะ ทางด้านของเชนเนี่ย เอาลูกตัวใหม่มาแล้วฮะ เรื่อยๆครับ เก็บเลเวลในป่าเนี่ยครับอยู่กับเวนฟูนปล่อยเลนให้ทางด้าน ไอซ์ไอซ์ไอฮะ Alchemist ได้ฟาร์ม ในลานเลนทางซ้ายสุดครับเป็น
Illusion!
Bounty Hunter ฮะเจอกับทางด้าน Lifestealer ของ ที เอ็น เค Bounty Hunter เล่นโดย เอ็กซ์ วาย ตรงกลางครับยามาเตะฮะ เล่นปักเจอกับ Queen of Pain ของแอปบ้า นี่ก็ยังถือเพิ่งถือว่าเริ่มต้นเกมครับแต่จังหวะนี้มาข้างหลังอย่างนี้ท่าทางจะไม่ดีครับ stun ใส่ Shadow Demon หนอนลีน่า stun สวยงามมากแต่ Alchemist stun สวยกว่าครับพร้อมกับยิงลดเกาะมาด้วยอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ Shadow Demon ล่วงลงไปก่อนแต่ลีน่าท่าทางจะรอด เป็นสามศพรวดแล้วครับที่ MiTH.Trust เสียให้ในเลนสามนี้ครับ จะสามารถชนแต่ว่ารั่วรัวรัว ลองชมไอซ์ไอซ์ไอซ์ด้วยครับจังหวะ stun เมื่อกี้ครับโดนทั้งลีน่าแล้วก็ Shadow Demon สองตัวพร้อมกันเลยทีเดียว หุบไว้อีกครับจังหวะนี้ลีน่า stun ต่อแต่ก็ยังต่อไม่ได้ครับเลเวลตัว sup นี่ยังน้อยไปฮะยังเลเวลสองเนี่ยไม่น่าจะพอฆ่าอาร์เคมิสที่เลเวลสี่แล้วตอนนี้ ออกเป็นโล่มาด้วยครับโซเชียล แต่ยังไงก็ยังไงก็ตามครับอาร์เคมิสก็เก็บเงินไม่ได้นะแม้ว่าตัว sup จะตายไปเท่าไหร่ก็ช่างฮะแต่ขอให้ลาเคลเก็บเงินได้ก็พอครับเนเวียนวีเวอร์ ตัว sup เนี่ยจะตายไปเท่าไหร่ไม่สนฮะลาเคลเก็บเงินได้นะวีเวอร์เก็บเงินได้กับไอซ์ไอไอที่เป็นอาร์เคมิสเก็บเงินไม่ได้เนี่ยพอใจแล้วครับสำหรับเลนสาม เลนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายครับโอ้โห carry โรชานตรงนี้ แอปบ้าเนี่ยอยู่ตรงกลางก็ทำได้ตามมาตรฐานของเขาครับ แต่โดนยามาเตะกดอยู่นิดหน่อย เน้น ต้องพยายามเน้นฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
อือหือ ส่งกลับบ้านครับ ไม่ต้องเปลือง warp กันเลย นะเชนตอนนี้เลเวลสามครับ กลับไปเติมแล้วก็รีบ warp มาทันทีฮะสำหรับอาร์เคมิส อัพ Acid Spray กับอัพ Unstable Concoction ไว้ฮะ เตรียมจะไประเบิดด้านหลังปาพิษไปลดก่อก่อนโอ้โหชาโดว์มันต้องช่วยหุบไว้แต่โดนทางด้านเว้นปูน stun ไว้อีกแล้วก็เรียบร้อยครับอาร์เคมิสเดินก็ไปต่อยหน้าหน้าตาเฉยฮะ แม่ดีว่าลีน่ารอดมาได้นะนี่เกือบตายครับเกือบจะตายสองอีกแล้วครับ ไม่เล่นงานลาเคลแต่เล่นงานตัว sup ฮะ last shot creep ไม่ได้เอา last shot ฮีโร่แทนก็ได้อาร์เคมิสบอกฆ่าไปสามศพแล้วครับ score kill ตอนนี้อาร์เคมิสเนี่ยได้ไปสามนะจากสี่ศพที่มิทัศเสียฮะ ไม่ค่อยดีครับ อย่างนี้ไม่ค่อยดี ที เอ็น เค ครับ การเงินยังเป็นที่หนึ่งอยู่ครับ last shot deny เนี่ยนำเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ ใกล้เคียงกับ Bounty Hunter ครับเลนนี้ที่จริงก็ถือว่า ยังสูสี
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้อาร์เคมิสล้ำเข้ามาด้านในฮะ ไม่มีตัว sup ช่วยเนี่ยลาเคลก็ไล่ไปยากเหมือนกันครับ เอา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 แล้วปักครับโอ้โหปักตามเข้ามากด
Is
ใบยัดอีกฮะ
dead.
วานิ่งลิฟฆ่าแอปบ้าไปได้ตรงกลางด้วยสกอร์เซนิตนำไปห้าต่อศูนย์แล้ว ใจหายแหละครับแบบนี้ นี่หิ้วหมูตะเกียงมาด้วยครับโคโบ เชนตอนนี้เลเวลสี่ ปล่อยพายุไป จัดขี้ป่าฮะ โอ้โหเก็บเลเวลครับเชน ชิลมากนะ มาไปเก็บ rune regen ใส่ขวดมาได้ Shadow Demon กับลีน่าเนี่ย ต้องเปลี่ยนทิศนะฮะ ต้องเปลี่ยนข้างครับ เลนนี้อยู่ยากจริงๆฮะ เท่ากับว่า MiTH.Trust ยอมยอมเสียเลนสามแล้วแล้วโอ้โห Bounty Hunter ครับ
Dire's top tower is under attack.
มันมี skill track แล้วด้วยฮะ ตามเข้ามาฆ่าวีเวอร์ได้ถึงในป้อมครับ อย่างกับเป็นการ solo queue ด้วยนะ จังหวะกี้ไม่ทันได้ดูฮะ ขออภัยจริงๆ หกต่อศูนย์แล้วครับ เป็นภาพที่สะเทือนใจมาก นะ สะเทือนใจคนไทยฮะ การเงินช่วงแรกเป็น Zenith นำไป สองพัน กว่า อี เอ็กซ์ พี ก็ สองพัน กว่าเหมือนกันฮะ เชนได้ Arcane Boots มา อืม ไอ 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 ออกเป็น Million of Courage มาลดเกาะครับ หมายความว่าเขาอาจจะมอบหน้าที่ carry เนี่ย
Dire's structures are fortified.
ให้ทางด้าน Bounty Hunter ครับ เอ็กซ์ วาย ฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
กำลังจะเสีย tower ให้ทางด้าน Zenith เรียบร้อยครับ
Dire's bottom tower has fallen.
วีเวอร์ยังพอเก็บเงินเก็บทองได้นะ จริงๆก็ไม่ได้คีริวขี้เหร่ฮะ แต่ว่าอาเคมิสเนี่ยเงินนำไปแล้วนะ ยิง stun มาแล้วโดนวีเวอร์แต่พยายามจะลดก่อน Shadow Demon ต้องหุบช่วยไว้อย่างนี้อาจจะเสร็จหรือเปล่าวีเวอร์รีบกดมุดออกมาก่อนได้ฮะ แม่โดนลด เกาะ
Radiant's top tower is under attack.
รัวๆครับ Million of Courage ก็มาลดเกาะด้วยจังหวะนี้เอาโอ้โหเอา creep เอาตะข่ายดึงครับ
Radiant structures are fortified.
แล้วยิง stun ไป damage มันแรงมาก เฉาะหน้าทีเดียวแล้วล่วงไปเลยครับแล้วลาเคลจะมาช่วยเพื่อนฮะ
Is under attack.
มาด้านหลังโดน
Dire's bottom tower is under attack.
โดนทางด้านของ น่าจะโดน creep ยิงตายนะ แปดต่อศูนย์ครับ Queen of Pain เลือดโทรมกายกลับมาบ้าน โอ้โห เจอกอนด้าไล่กดไล่บีบ
Radiant's middle tower is under attack.
ครับ ที เอ็น เค ตอนนี้ได้ Phase Boots ต้องมาช่วยเพื่อนแล้ว แล้วกำลังจะวิ่งสวนกับเวนฟูล
Dire's bottom tower is under attack.
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว เอาไง เอาไง บวกเปล่า มีตัว warp มาซ้อนครับ แต่ทางด้านของลีน่าไปโดน Bounty Hunter เก็บมาจังหวะนี้ Queen of Pain จะมาช่วยยิง stun ไว้แล้วกดเลสวน แต่ยิง stun ใส่ Queen of Pain ครับ ก็เลยโดนไล่ตบมา โดนไล่ตบมาแล้วเชนส่งกลับบ้าน รอยนวลจริงๆนะ Zenith ตีกินนะ แถวบ้านเรียกตีกินแบบนี้ อืมสภาพการตอนนี้ไม่ค่อยดีครับ ถึงขั้นแย่ครับเลนสามเสียเลนอื่นก็เจ๊ง เลนกลางก็เสร็จปักฮะ ยังตื้อๆอยู่ครับ MiTH.Trust Queen of Pain ตามเข้ามาสะบัดเหมือนกันแต่เลื่อนเหลือแค่นี้โดน Waning Rift โดนดีมคอยดึงไว้ครับ Shadow Demon ต้องมาคอยขุบไว้ครับแต่ปักมาทางด้านนี้พยายามจะตาม Illusion Off ที่ปล่อยไว้มาตามไล่ยิงอยู่ stun ไม่โดนแล้ว Queen of Pain ตามเข้ามาเก็บ กว่าจะได้หนึ่งศพนี่มันหูยมากันสี่คนนะ
I do suffer fools.
เลือดตาแทบกระเด็นนะยากเย็นแสนเข็น แต่ Zenith นี่แค่กระดิกมือฮะกระดิกนิ้วฮะ
Dire's top tower is under attack.
Bounty Hunter ตอนนี้เดินทั่วแล้วครับคีซี่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับเป็นอีกคนหนึ่งที่รีเซ็ตชมว่าเล่น Bounty Hunter ได้แจ่มมากๆฮะ เปิดแผนที่ดีหาจังหวะการเข้าทำดีทุกอย่างครับ คีซี่ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
มาด้านหลังแล้วแท็กยัดเดินเข้ามานิ่มๆดื้อๆเลยครับ เลือดลดไปครึ่งหลอด Queen of Pain ตามมาสะบัดแต่ว่า Bounty Hunter ปา Shuriken ฆ่าลีน่าไปได้แล้วฮะ โอ้โหสบายครับแถวบ้านเรียกว่าฟรีฮะ พยายามจะขึ้นมาบวกด้านบนครับ Bounty Hunter มี Wind Walk อีกแล้วครับก็เดินหนีสบายๆอ้าว เนรูเบียนวีเวอร์ครับไปโดน solo kill ของไอซ์ไอซ์ไอซ์ฆ่าในเลนทางด้านขวานี้อีก นะ
Dire's middle tower is under attack.
ไม่น่าจะทนไหวเกิน ยี่สิบ นาทีแน่นอนตรงกลางมี warp มาช่วย
Dire's middle tower has fallen.
ครับ ลีน่า warp มาช่วยทางด้านของปักตาม เข้าไปใบจังหวะนี้ปักฆ่าแอปบ้าไปได้แล้ว
Dire's bottom tower is under attack.
ยังเหลือวีเวอร์อยู่ตรงทางด้านของ Bounty Hunter กลับบ้านแล้วตามตบเวนฟูสปิริตไล่ขวนมากด Magic Stick ขึ้นมาพยายามจะ wave ไล่ก็ไม่ทันอยู่ดีแล้วเชนไล่ยิงลีน่าฟรีๆครับเดนฟูลสปิริตหันมา stun และฆ่าลีน่าไปได้ก่อนที่ตัวเองจะตายครับไลท์ซิลเลอร์กำลังไล่ฆ่าเชนอยู่แล้วลุมฆ่าเชนกันไปได้แต่ Bounty Hunter มาไล่สับทางด้านของ ที เอ็น เค ไลท์ซิลเลอร์พยายามจะคานหนีโดนปักมากด Waning Rift ฆ่าได้เหมือน กันฮะ
That's for your impertinence.
ตายเกลื่อนบอกแล้วกว่าจะได้เขาทีละศพเนี่ยมันยากครับแต่ละศพแต่ละตัว อาเคมิสมาจาก ไหนไม่รู้ครับ
Radiant's top tower is under attack.
มา stun จากทางด้านหลังแล้ว Shadow Demon ล่วงลงไป สิบห้าต่อสามครับเละ ตุ้ม เป๊ะ กูไม่กลับแล้วมั้งครับงานนี้ เข้ามาฆ่าถึงข้างในครับ Bounty Hunter กับทางด้านของปักฮะฆ่าลีน่าได้ง่ายๆ แล้ว Queen of Pain จะโดนอีกหรือเปล่า ลักษณะจะฆ่าไม่ได้อู้จังหวะนี้ตัดสินใจกด ulti กรีดไปครับ Lifestealer ก็โดดมาช่วย ปักมานามานายังพอมีเหลือกดวันนิ่งเออกดดีมคอยดึงไว้ก่อน โอ้โห ได้กอนด้ามาฮะแต่ก็เสียลีน่าไปเหมือนกัน ไม่มีแหละครับที่จะได้ฟรีฮะ ส่งปักกลับบ้านฮะ เชน กลับมาได้ blink ฮะติดปีกเข้าไปใหญ่
Dire's top tower is under attack.
ทางด้านเซนิตก็ปิ๊งกันมาครับในป่า คนที่กำลังเดินผ่านมากำลังลาก creep อยู่เนี่ยโอ้โหชาโด เดมอนเลือด
Radiant's bottom tower is under attack.
หวานเหลือเกินโดน swap มาแล้ว stun
Dire's top tower is under attack.
ง่ายมาก อ้าว ลีน่าครับ
You took that jape too far.
อยู่เฝ้า tower แท้ๆฮะ โดนมาตอดฆ่าไป อีกครับ
Dire's top tower has fallen.
อาห้าอาห้า เกมนี้ผมว่ามัน
Radiant's bottom tower is under attack.
เริ่มไม่ขำนะฮะ เซนิตช่างแตกต่าง อืมเหมือนจะออกเป็น Battle Fury นะ กด Buckle Armor ขึ้นมา
Dire's top tower is under attack.
เข้าไปปล่อยพิษไว้เลย โอ้โห เข้ามาสะบัดแล้ว Lifestealer โดดออกมานี่ก็กด stun ไปแล้วกดออยิวขึ้นมา stun จะได้ออกหรือเปล่า โอ้โห ส่งอาเคมิสกลับบ้านไปแล้วมั้งฮะเนี่ย ยังนะอาเคมิสมาตายตรงนี้ฮะ ได้อาเคมิสครับ แต่เรื่องแรกด้วย Queen of Pain แล้วดูครับ เข้ามาปา shuriken ยัดหน้าส
Radiant's bottom tower is under attack.
บายๆครับ เสียทั้งลีน่าแล้วก็ชาโดเดมอนไปอีก จังหวะนี้เอา
Dire's top tower is under attack.
แท็กยัดใส่ ไลท์ซิลเลอร์แล้วก็ตามเข้ามาฆ่าไลท์ซิลเลอร์ครับ Bounty Hunter รวยจริงๆครับ มีดูดเลือดหมู่กับกลองมาแล้วครับ วัดเมียฟลิงไลท์ซิลเลอร์ซื้อเกิดมาแล้วก็มาที่ tower เอาละครับ เอาละครับ กดเลดวิ่งกลับบ้านครับพยายามมาถ่วงเวลา
Dire's top tower is under attack.
รออยู่แล้วครับ เว้นฟูนเว้นฟูน cooldown swap ยังไม่มา stun ก็ไม่ค่อยเข้าทีพยายามกดดันเอา tower นี้ให้ได้ก่อนสนิท
Dire's structures are fortified.
แล้วเข้ามาวันนี้กดใบควีนฟูสปิริต ฆ่าวีเวอร์ไปได้
Dire's middle tower is under attack.
ครับควีนเป็นกรีซสวนมาก็จริงแต่ไลท์ซิลเลอร์ก็กำลังจะตายเหมือนกัน เข้ามาฆ่าครับจังหวะนี้ชาโดเดมอนฆ่าเวนฟูสปิริตไปได้แล้วสะบัดจังหวะนี้ครับควีนออฟเพนฆ่าเชนไปได้ครับแต่แต่ก่อนมันช้าไปครับเชนเนี่ยเก็บ ที เอ็น เค ไปก่อนแล้วนะ ยังอยู่อีกครับ อาเคมิดครับอาเคมิดวิ่งมาจากข้างหลังแล้วปล่อย stun โดนสองคนพอดีครับแต่ที่โดนล่วงลงไปเต็มๆคือลีน่าฮะ
Denied.
วีนอเป็นแกบลิงออกมาโดนดีมคอยดึงไว้แล้วจังหวะนี้ต้องกล่าว จี จี เลยครับถ้าตายฮะเรียบร้อยครับ
Felt that.
ยี่สิบหกต่อเจ็ดฮะ ยังทนอยู่ฮะ ยังไหวอยู่ เหรอ นั่นแหละครับกัปตันทีมครับ ไม่ไหวแล้วครับ
Zenith victory.
เกมแรกครับ เป็น Zenith ที่เอาชนะไปได้ก่อนแบบ โอ้ต้องบอกว่านิ่มมือ สบายมือ บางเบา ไม่ต้องแทบ แทบจะไม่เหนื่อยอะไรฮะ แทบจะไม่เหนื่อยเลยทีเดียวครับนะหนึ่งต่อศูนย์ครับ Zenith นำ MiTH.Trust ฮะ